ซึ่งท่านผู้โสหัวเทียนหลังจากที่ได้รับรู้ว่าพระเอกนั้นไม่สามารถบินได้ ตัวเขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่พระเอกพูดเลย เพราะเนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่พระเอกนั้นจะไม่สามารถบินได้ ก็ทำให้ท่านผู้โสหัวเทียนรวมถึงนายน้อยเจ้าเพิงก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่พระเอกพูดเลยล่ะสิครับ แต่ทว่าพระเอกก็ได้ยืนยันไปแล้วนะครับว่าตัวเขานั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในเพียงแค่ระดับกันลมปานก็เลยทำให้ตัวเขาเองนั้นไม่สามารถบินได้ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ทัพโสหัวเทียนก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับ และก็เชื่อเลยว่าพระเอกมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกันลมปานจริงๆ แต่เนื่องด้วยที่ท่านวุโสหัวเทียนผู้นี้ก็อยากจะช่วยเหลือแม่นางเชิงชู รวมถึงพระเอกด้วยนะครับ ตัวเขาเองก็เลยคิดว่าจะขออาสาบุกไปนิกายปีศาจแห่งนั้นเอง เพื่อทำการช่วยเหลือแม่นางชิงชูกลับมา และก็ยังมีความมั่นใจเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถอยู่ในระดับราชาการต่อสู้ หรือว่าแข็งแกร่งมากๆ สุดท้ายแล้วเขาก็จะบุกไปที่นั่น เพื่อช่วยเหลือแม่นางชิงชูกลับมาให้พระเอกจงได้ ในตอนนี้ทัพโสหัวเทียนก็เลยได้รีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นไป ส่วนทางด้านของนายน้อยเจ้าเพิง ตัวเขาเองก็มีความคิดในใจอยู่2ทางนะครับ ก็คิดว่าอยากจะได้สมบัติหัวใจใต้ทะเลลึกสีฟ้า เพื่อไปรักษาอาการป่วยของภรรยาของเขา สิ่งแรกก็อยากจะคิดว่าในการเข้าโจมตีจัดการพระเอกเพื่อแย่งมันกลับมา แต่ในใจลึกๆก็ยังคิดว่าพระเอกนั้นเป็นคนดี ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นทำแบบนี้ โจมตีและก็แย่งชิงเอาสมบัติหัวใจสีฟ้าใต้ทะเลลึกของพระเอกไป ก็อาจจะทำให้ภรรยาของเขาดูถูกกล่าวว่าเขาก็เป็นได้นะครับ จึงทำให้ตัวเขาก็คิดน้อยคิดใหญ่คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอะไรยังไงดีอยู่ในตอนนี้ แต่พระเอกก็รับรู้ถึงความคิดของเขาเลยนะครับ แต่พระเอกก็พอจะรับรู้ถึงเหตุผลของนายน้อยผู้นี้ เนื่องด้วยที่ตัวเขานั้นก็อยากจะช่วยภรรยาของเขา มันก็เป็นไปได้บ้างเลยครับที่จะทำการมีความคิดที่ชั่วร้ายได้ถึงขนาดนี้ แต่พระเอกก็เลยแบบว่ายื่นข้อเสนอให้กับนายน้อยเจ้าเฟิงผู้นี้ไป ว่าตัวข้ามีสองทางให้เจ้าเลือกหนึ่งก็คือเจ้าเนี่ยมุ่งเดินทางเดินหน้าต่อไป และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าไปช่วยชิงชูให้ข้าและข้าจะเป็นคนที่รักษาภรรยาของเจ้าเอง จึงทำให้นายน้อยเจ้าเฟิงที่ได้ยินเช่นนี้แล้วนะครับ ตัวเขาเองก็แบบตัดสินใจแล้วนะครับว่าอยากจะช่วยเหลือพระเอก ก็เลยคิดว่าจะยอมรับในข้อเสนอที่2ของพระเอก มั่นใจเลยนะครับว่าพระเอกนั้นจะมีความสามารถในการรักษาภรรยาของเขาได้แน่นอน จึงทำให้ในตอนนี้พระเอกก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับนำเรือเหาะของเขาออกมา มุ่งเดินทางไปยังสถานที่นิกายปีศาจไป ส่วนทางด้านของนายน้อยเจ้าเฟิงนะครับ ตัวเขาเองก็ได้มุ่งเดินทาง และก็ไปที่นิกายปีศาจเหมือนกัน แต่ในด้านความเร็วของเรือเหาะของเพกก็คงจะไม่สามารถตามทันกับเหล่าคนกลุ่มนั้นได้อยู่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ไปถึงจุดมุ่งหมายอยู่ดีนะฮะ ในตอนนี้ทางด้านของนิกายปีศาจตัวเขาเองก็เป็นท่านอาวุโสสูงสุดของนิกายปีศาจได้แหละครับผม ในตอนนี้ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากให้กับลูกน้องของเขา เนื่องด้วยก่อนหน้านี้สั่งให้ไปเอาหัวใจสีฟ้าใต้ทะเลลึก แต่ทว่าก็ได้หญิงสาวผู้นี้มาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวท่านผู้เฒ่าของนิกายปีศาจไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆ แต่ทว่ามันก็ทำให้ท่านผู้โสผู้นี้ก็ได้บอกกับท่านผู้เฒ่าของพวกเขาไป ว่าคนกลุ่มนั้นนั้นแข็งแกร่งมากๆถ้าเกิดว่าพวกเขาโจมตีหรือเข้าต่อสู้ไปไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอนก็จึงเป็นเหตุผลที่กลัวเขานั้นจับตัวสาวสวยผู้นี้มาเพื่อทำการเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการที่จะนำเอาหัวใจสีฟ้าใต้ทะเลลึกให้แก่พวกเขานะครับเพราะในอีกไม่นานคนกลุ่มนั้นจะต้องตามมายังสถานที่แห่งนี้แน่นอนและการที่ต่อสู้ในดินแดนหรือว่าเขตของพวกเขายังไงพวกเขาเองก็ได้เปรียบในการต่อสู้เป็นแน่นะครับจึงเป็นเหตุผลที่ตัวเขาแบบว่าจับตัวแม่นางชิงชูมาแถมหลังจากที่แม่นางชิงชูตัวเธอสามารถฟื้นสติกลับขึ้นมาได้ก็ได้ป่าวประกาศบอกกับคนพวกนี้ไปเลยว่าในความแข็งแกร่งของพวกเจ้านะถึงแม้พวกเจ้านะแข็งแกร่งหรือว่าเก่งกาจขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่ามาเจอกับบรรพบุรุษชู่หยางของพวกเราแล้วล่ะก็พวกเจ้าไม่สามารถรับมือหรือว่าสู้ได้แน่นอนเพราะบรรพบุรุษของข้านะมีความสามารถความแข็งแกร่งอยู่ในระดับการลมปราณยังไงล่ะก็คือแบบว่าพูดขึ้นมาอย่างความมั่นใจว่าพระเอกนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับการลมปราณจึงทำให้ท่านผู้เฒ่าของนิกายโลหิตรวมถึงกับเหล่าศิษย์ของพวกเขาทุกคนก็ต่างพากันขำขึ้นมาเลยนะครับเพราะเนื่องด้วยที่ความสามารถความแข็งแกร่งของเขาหรือว่าความแข็งแกร่งของท่านผู้เฒ่าของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมากๆเพียงแค่ระดับการลบปราณเท่านั้นสามารถจัดการโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้พวกเขาก็แบบว่าพากันขำขึ้นมาด้วยความสะใจด้วยความตลกโปกฮากันเลยก็ว่าได้ในตอนนี้แต่ในจังหวะนั้นเองธรรมโสหัวเทียนก็มาถึงที่นี่พอดีการขอเข้าใส่เหล่าศิษย์ของนิกายปีศาจพวกนี้ไปแบบเต็มๆรอยกระเด็นไปคนละทิศคนละทางอยู่นะครับในตอนนี้แถบทางด้านของนายน้อยเจ้าเพิงตัวเขาเองก็มาถึงที่นี่แล้วเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องอะไรมากมายก็เลยพยายามที่ยื่นข้อเสนอให้แก่พวกเขาไปถ้าเกิดว่ายอมแลกสมบัติยอมพูดคุยเกี่ยวกับข้อเสนออะไรต่างๆในข้อเรียกเปลี่ยนเกี่ยวกับสมบัติชิ้นนี้ตัวเขาเองก็อาจจะสามารถพูดคุยกันได้แต่ทว่าตัวท่านผู้เฒ่าของนิกายปีศาจตัวเขาเองไม่สนใจนะครับสิ่งเดียวที่เขานั้นจะต้องการก็คือหัวใจสีฟ้าใต้ทะเลลึกเท่านั้นเพื่อทำการปรับแต่งพลังในร่างกายของเขาเสริมความแข็งแกร่งในด้านพลังร่างกายของเขาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในตอนนี้ก็เลยแบบไม่สนใจสิ่งเดียวที่ต้องการก็คือหัวใจสมบัติสีฟ้าใต้ทะเลลึกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับยืนยันแล้วว่าจะเอาอดีและเนื่องโดยที่พวกเขานั้นไม่สามารถคุยกันรู้เรื่องได้การต่อสู้มันก็ได้เริ่มขึ้นนะครับผมก็จะมีท่านโสหัวเทียนรวมถึงท่านผู้เฒ่าของนิกายปีศาจตัวพวกเขาเองก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไปถึงแม้ว่าในความสามารถความแข็งแกร่งของท่านโสหัวเทียนก็อยู่ในระดับหยวนเฉินแล้วนะครับผมก็จะมากกว่าท่านอุโสปีศาจผู้นี้1ระดับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในด้านร่างกายที่เป็นปีศาจของเขาแล้วพลังปีศาจของเขาสามารถเปลี่ยนร่างเขาได้จึงทำให้การเคลื่อนที่ของท่านโสปีศาจผู้นี้ก็เรียกได้เลยว่ารวดเร็วเป็นอย่างมากการโจมตีของท่านโสหัวเทียนไม่สามารถโจมตีเขาได้ทันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็เลยทำให้ท่านโสหัวเทียนก็ถือกับตกใจมากพอสมควรไม่คิดเลยว่าผู้ฝึกตนปีศาจจะมีความรวดเร็วได้ถึงขนาดนี้แถมก็ดูเหมือนว่าท่านโสปีศาจก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังสุดแข็งแกร่งของเขาในการเข้าโจมตีเพื่อจัดการท่านโสหัวเทียนถึงแม้ท่านโสหัวเทียนจะสามารถนำน้ำเต้าศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการป้องกันการโจมตีนี้ไว้ได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขานั้นจะสามารถตามความเร็วของท่านโสปีศาจผู้นี้ได้ทันเลยนะครับทุกการโจมตีก็เรียกได้เลยว่าโจมตีไม่โดนเลยแม้แต่นิดเดียว และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าท่านโสหัวเทียนก็จะติดกับดักแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าท่านโสปีศาจผู้นี้ได้ทำการสร้างตาข่ายกับดักพลังบงเวทในการกักขังท่านโสหัวเทียนเอาไว้ได้แล้วเรียบร้อย ไม่สามารถที่จะหนีหรือว่าขยับไปไหนได้แล้วในตอนนี้ ถึงแม้ว่านายน้อยเจ้าเฟิงตัวเขาเองจะทำการเปิดใช้รูปแบบพลังคุยของเขาขลุ่ยวิญญาณในการโจมตีเข้าไปเพื่อทำลายพลังบาเรียวงเวทกับดักที่สร้างขึ้นมา แต่สุดท้ายในด้านความแข็งแกร่งของนายน้อยเจ้าเพิงก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับคนกลุ่มนั้นนะครับจึงทำให้การโจมตีของนายน้อยเจ้าเพิงไม่สามารถที่ทำลายกับดักนั้นได้เลย แถมก็ดูเหมือนว่ามันก็ยังมีเหล่าศิษย์ของนิกายปีศาจทั้ง4คน พวกเขาเองได้ร่วมมือการเปิดใช้รูปแบบพลังของพวกเขา ในการเข้าโจมตีนายน้อยเจ้าเฟิงไป จึงทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ก็ถึงกับเข้าขั้นเลวร้ายแล้วแหละสิครับนายน้อยเจ้าเพิงรวมถึงทั้งสองหัวเทียนแทบที่พวกเขานั้นจะไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้แล้ว ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่มาถึงที่นี่ในเร็วที่สุดในตอนนี้ พวกเขาเองถูกฆ่าตายทั้งสองคนแน่นอนนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้มาถึงที่นี่พอดี ได้ปรากฏตัวออกมาขี่เรือเหาะมาอย่างหล่อเท่พระเอกได้ทำการกระทืบเท้าไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็เรียกได้เลยว่านิกายปีศาจที่ตั้งอยู่ที่นี่ถูกพระเอกทำลายเละเทะราบคาบเป็นหน้ากองเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวงเวทกับดักรวมถึงการโจมตีของเหล่าศิษย์ทั้งสีก็ยังถูกทำลายไปหมดอีกด้วย ความเทพของพระเอกคือแบบเหลือล้นมากๆนะครับผมเทพจนแบบว่าไม่มีอะไรที่จะบรรยายแล้วอยู่ในตอนนี้ แต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 31 นะครับโอเคนะครับสำหรับ EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่ในวันเสาร์เลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องอื่นมาทุกวันแน่นอนนะครับบ๊ายบาย